สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม tekken แปด นะครับผมกับผม WitoonGamer+ นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นกันในส่วนของ ZAFINA นะครับผมเป็นตัวละครสุดท้ายแล้วนะครับในโหมด Character Episode นะครับผมจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยนะครับผม ตัวละครนี้ผมเอาไปแต่งเป็นไบโอเนต้าด้วยนะเท่ดิ
Azazel, the resurrected original devil, had been sealed in Zafina's left arm several months prior,
ใจจริงก็อยาก ใจจริงก็อยากให้ไบโอเนต้า เข้ามาในเกม
and yet the pulsation of his evil had grown stronger by the day.
tekken แปดเหมือนกันนะ น่าจะ โคตร เท่น่าดู
Zafina sought out Claudio Serafino, the most powerful practitioner of the Serious Marksman. The Exorcist revealed that Azazel must materialize if he is to be destroyed completely. And so, Zafina embarked on a journey to bestow a temporary measure of strength to the demon.
แต่ว่าตัวละคร ซาฟีน่ามันก็มี โครงของไบโอเนต้าอยู่แล้วเนาะแบบว่าเออดวงตาแบบนี้ถ้าใส่แว่นหน่อย
When you dared show your face again, Azazel,
แต่งผมหน่อยการแต่งตัวก็คล้ายๆกันก็เหมือนกันแล้ว
that was your demise.
สุดท้ายก็น่าจะสู้กับอาซาเซลไม่ก็เดวิลคาซุยะ
Get ready for the next battle.
นี่ตัวละครผิวจะ
Let's start this.
เจอกับพี่ดากุนอฟก่อนเลย
Round one. Fight.
ชึบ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 แย่ เตะเตะขาสองจังหวะ อ๋อจะแย่ตีน อืม it's over
Round two.
ถ้าหากินแย่ขามุดตัว
Fight.
ชึบชึบชึบ แย่ชึบชึบ แย่
K O. You win.
เก็บพลังอาซาเซลไว้ในตัวไม่อยู่มั้งเนี่ย ทำกล้องแตกอีก
Round one.
ทำกล้องแตกเหรอฮั่นเนี่ย ตบตบ ตบขมวบขมือบ ขมือบ ดูดพลัง ถอยหน่อยจังหวะหนึ่ง เต็บ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่ตายด้วย ถ้าแมงป่องโคตรเท่
Round two. Fight.
อืม อืมแย่เท้า แย่แย่แย่ แย่ขา แย่ขา โคตรไกลบอกเลยโคตรไกลแย่
You win.
อืม
Get ready for the next battle.
แย่ขาอย่างเดียว
I feel an ominous aura.
Round one.
มา แย่ขาก่อนแย่ขาก่อนจั่ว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 อืมได้เปรียบอยู่แล้ว
Fight.
แย่ขาแย่ขาอย่างเดียว เตะขาแย่แย่แย่ โอ้โหไม่ทัน เฮ้ย แย่แย่แย่ แย่แย่ แย่ขา ถ้าหากิน นี่เลย
Round two. Fight.
ตบเขมือบ แย่ขาแย่ขา แย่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  ถอยมา แย่แย่ ตบเขมือบ อืม
You win. Get ready for the next battle.
Not long before Azazel returns.
นั่นไงจบเจออาซาเซลแน่เลย
のこのこと現れるとはな。 Round one. Fight.
ทำไมล่ะโอ้ โผล่มาทำไม S S S อืมสะบัดมือ อ่อนไหวผิวผิว ผิวผิว อะไร โจมตีไกลน้อง
Round two. Fight.
ถอยก่อน เหนียวอะกาดเหนียวอะกาดเหนียวอะ อะไร it's over หวน
You win.
อืม ปล่อยอาซาเซลออกมา เดวิลคาสุยะวะ นึกว่าจะเจออาซาเซลแล้วเนี่ย
Round one.
มา
Fight.
ตีเย เย เย เตะต่อ หาหากิน เฮ้ย จับ ไม่ทัน มา ฝากไว้
Round two. Fight.
เปิดก่อน S S ฝากไว้ อืม อืม โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทันไหมเธอ ทันปะ โอ้โห ไม่ทันคาสึยะ เจอ โดย่าเข้าไป
Final round. Fight.
เย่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  เย่เย่ เย่ล่าง เย่เย่เย่ จิ้มแรง เย่ล่าง เย่บน อืม
You win.
อีกตัวหนึ่งมา อ้าว ตัดเข้าในเรื่องเฉย
Power of the devil, return to my left arm!
แล้วนางจะควบคุมพลังมารทั้งหมดคนเดียวไหวเหรอ
Azazel, be sealed!
เป็นหนึ่งในวิธีที่ถอดร่างมารออกจากทั้งสองคน อืม
The devil's power has now been sealed inside this crystal. Claudio, the time is now!
Demone immondo! Sparisci per sempre! Via!
ถ้าในเรื่องหลักจบแบบนี้ก็โอเคนะแบบแบบดึงพลังออกจากสองคนมาแล้วก็มาทำแบบเนี้ย เรื่องหลักมันดูพยายามจะยัดเยียดอ่าแองเจิลจินเข้าไปหน่อยหนึ่งนะรู้สึกแบบนั้น
Claudio, I thank you.
อืม
With this, millennia of fighting comes to an end. And now, I will embark on a new journey.
โอเค เห็นไหมอาซาเซลที่แขนซ้ายของ ZAFINA ก็ไม่มีแล้ว ก็ไม่มีใครบาดเจ็บ <laughs> เป็นอันตรายด้วย อืม เป็นการจบที่ดีนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ให้กับคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ อืม